ศิลา มวยคู่นี้มี ทุนการศึกษาให้ด้วยนะครับ ข้างละ 5,000 บาทโอ้โหสุดยอดเลย
ขอบคุณทีมงานผู้ตัดสินนะครับจากทีมงานของยงยุทธอภัยโส เพชรสมเด็จนะครับจากกาฬสินธุ์นะครับ
ก็มวยคู่นี้ทำการแข่งขันจบแค่3 ยกนะครับ ถือว่าเป็นมวยคู่ ประเดิมเวทีในวันนี้ ไอ้หนูแข้งทองบิ๊กบอสเทศบาลกุดน้ำใส พบกับเพชรบ้านโคกโรงเรียนทุ่งน้อยยิม ฝ่ายน้ำเงินนะครับ ลีลาไหว้ครูสวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับบิ๊กบอสเทศบาลกุดน้ำใส ซึ่งอยู่ในทางด้านมุมแดง
กรรมการบนเวทีนะครับเป็นมงคล สุรเสนนะครับ คู่แรกของเรา3 ยกนะครับ
รูปร่าง ก็หัวตัวเท่านะครับสำหรับมวยคู่นี้
เอาละครับระฆังยกที่หนึ่งเริ่มแล้วนะครับ มุมแดงก็เป็นทางฝั่งของบิ๊กบอสเทศบาลกุดน้ำใส ส่วนน้ำเงินนะครับเพชรบ้านโคกโรงเรียนทุ่งน้อยยิม
ระหว่างซ้ายกับขวาครับซ้ายก็เพชรบ้านโคกโรงเรียน ทุ่งน้อยยิมแหละครับ แข้งซ้ายมหาการ
ยังจดจ้องกันอยู่นะครับตอนนี้ อาวุธดอกแรกอู้นะครับ มงคลสุรเสนที่บอกต้องออกอาวุธกันหน่อย ออกหัววืดไปนะครับบิ๊กบอสโอ้ดูสายยาวนะครับสาดเข้ามา สำหรับเพชรบ้านโคก เอาละครับตอนนี้ออกอาวุธได้นะครับสำหรับแฟนๆมวยของเรานะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เอาละครับเพชรบ้านโคกสืบเท้าเข้าไปหา ขึ้นสูงด้วยเท้าขวานะครับบิ๊กบอสออกซ้ายติดบังขวาตาม ออกไหนนะครับตอนนี้ เหลี่ยมนี้ขึ้นสวยนะครับเพชรบ้านโคกจังหวะ โอ้ยยัดซ้ายนะครับลูกนี้สำหรับบิ๊กบอส
โอ้โห เรียกว่าเกี่ยวเข่า ของบิ๊กบอสเกี่ยวได้สวยมากเลย
เอาละครับซ้ายมาอีกแล้วนะครับเพชรบ้านโคกอู้หมัดขวาของลูกฝั่งบิ๊กบอสเอาอีกแล้วตอกด้วยจังหวะนี้ ดูจังหวะวงใน ขึ้นแรงเลยนะครับ มงคลสุรเสน โอ้โหนะครับคู่แรกของเรานะครับนาทีแรกในใส่กันสนุกเลยนะครับท่านผู้ชม เพชรบ้านโคกยังคงสืบเท้าเข้าไป จ้องอยู่นะครับบิ๊กบอส ดึงซ้ายเตะประกอบออกซ้าย ขวาอีกครั้งหนึ่งบิ๊กบอสออกหมัดขวาแลกหมัดแล้วครับตอนนี้เอาซ้ายโอ้ขวาบิ๊กบอสดูขวาโอ้โห นะครับโอ้โห ยกแรกนี่ใส่กันมันเลยนะครับท่านผู้ชมสจชิตพลสุรเสียงสจบุรษาพงวังสจ วงเครือบุญสนนะครับสจชวลิตชมพูนะครับแล้วก็ท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าศิลาของเรานะครับท่าน สุรจิตสัทธาผลนะครับแล้วก็แขกผู้เกียรติมากมายหลายท่านเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์นะครับ
ยกสองแล้วนะ ยกสองแล้วออกอาวุธกันเยอะๆเลย มีเวลาแค่3ยกเท่านั้น
โอ้โหนะครับ เพชรบ้านโคกนี่ออกซ้ายนี่สวยนะครับโอ้โหดูจังหวะนี้บิ๊กบอสลัดในแล้วจังหวะนี้ดูการขึ้นนะครับโอ้โหยัดขวามา ซ้ายขึ้นไปอีกครั้ง วางซ้ายยาวตวัดยัดตรงนี้โอ้โห อย่างผมเปิดเกมลุกนะครับสำหรับเพชรบ้านโคกวางซ้ายโต้ขวากลับมาอีกครั้งเพชรบ้านโคกบิ๊กบอสขวากลับอีกครั้งเพชรบ้านโคกซ้ายบิ๊กบอสต่อยหมัดดูการเข้าวงในดึงและจังหวะนี้ของอู้จับได้ลูกนี้โอ้จังหวะโอ้โห
จังหวะนี้นะครับเพชรบ้านโคกอยู่ล่าง
โอ้โห
บิ๊กบอสอยู่ข้างบน
ครับ
ก็เหลี่ยมมวยดีครับสำหรับบิ๊กบอส
ตอนนี้ ยังคงที่จะเปิดเกมวางด้วยเท้าขวาสูงซ้ายสวยนะครับสำหรับเพชรบ้านโคกออกซ้ายติดบัง หมัดขวาซ้ายอู้ขวาจับในเหลี่ยมนี้ดูเหลี่ยมนี้บิ๊กบอสโอ้ย จับได้เปรียบแล้วก็กระแทกเข่าลูกนี้โอ้โห ยังคงเดินต่อไปนะครับ บิ๊กบอสเทศบาลกุดน้ำใส เพชรบ้านโคกบิ๊กบอสวาง เพชรบ้านโคกวางซ้ายประสานแข้งนะครับจังหวะนี้ ทีบสกัดไว้อีกครั้งหนึ่งทีบขวาต่อยมันดูจังหวะนี้เพชรโคกเอาละครับบิ๊กบอสสายขวาสายขวาแล้วก็จับในจับอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ตอนนี้ ท่านผู้ชมก็เริ่มนะครับเซียนมวยของเราก็เริ่มที่จะออกอาวุธกันแล้วนะครับ ดูด้วยนะครับออกอาวุธกันตามใจชอบได้ จดจ้องจ้องเข้าไปอีกครั้งสำหรับเพชรบ้านโคก โรงเรียนทุ่งน้อยยิม หมดยกที่สองนะครับ สำหรับคู่ต่อไปเตรียมตัวไว้เลยนะครับคู่ต่อไป
แฟนมวยมาเวลาคือเบิดเร็วเนี่ยมวยกำลังมั่นอยู่
โอปอสวรัญญานะครับพบกับโซนิกสิบคูแสบ
ชกแค่2 นาทีครับสำหรับมวยคู่นี้
ครับ
แล้วก็พัก2 นาทีนะครับชกแค่3 ยกครับเพราะว่าเป็นมวยเด็กนะครับ แต่ว่ามันมากครับมัน
ยก
สุดยอดเลย
ครับ
โดยเฉพาะเหลี่ยมเข่าของโอแดงเนี่ยโอ้โห
ก็
นะครับ
ออกอาวุธ
น้ำเงินก็ แข้งดีนะ
ใช่ครับวางซ้ายได้สวยนะครับ
อีกสัก3 ปีเป็นชกเป็นผู้เอกเลย
โอ้โหนี่นะครับอนาคตนี่ น่าจับตานะครับเยาวชนลูกหลานของเราเหล่านี้นะครับ นี่นะครับเล่นกีฬาไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดใดนะครับห่างไกลยาเสพติดแน่นอนนะครับอยากให้ลูกๆหลานๆเยาวชนนะครับของเรานะครับหันมาเล่นกีฬาเยอะๆนะครับขอบคุณนะครับ สำหรับการแข่งขันชกมวยท่าศิลาซุปเปอร์ไฟท์ของเราในวันนี้นะครับจัดโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตำบลท่าศิลาของเรา ยกที่สามยกสุดท้ายเอานะครับมาดูนะครับ
มีเวลาแค่2 นาทีครับ
สามครั้งติดเลยครับสำหรับเพชรบ้านโคกโอ้โหจังหวะนี้4 5 6โอ้นะครับสวนเอา
โอ้โห
7โอ้โห
5 แข้งเลยครับโอ้โหสุดยอดนะครับ
ออกซ้ายได้เนียนตาอีกแล้วโอ้ยได้มาตอนนี้ดูนะครับว่าจับในบิ๊กบอส
6 แข้ง
ยังเพชรบ้านโคกโอ้ตั้งกำแพงคานะครับจังหวะนี้ ตีเหลียงสั่งเดินอีกแล้วนะครับสำหรับเพชรบ้านโคกส่วนทางฝั่งของบิ๊กบอสนี่พี่เลี้ยงบอกโยกโยกนะครับ มาดูนะครับเวลายังคงมีนะครับสำหรับคู่แรกยกสุดท้ายของเราที่จะหาผู้ชนะนะครับ โอ น้ำเงินนี่ ทีมงานนี่สั่งออกแข้งซ้ายบ่อยๆนะครับโอ้วันนี้ คิดผิดหรือคิดถูกนะครับสำหรับเพชรบ้านโคกออกมา เข้าไปอีกครั้งหนึ่งวางซ้ายมาเข้าไปโอ้จังหวะนี้สวนหมัดขวากลับมาสำหรับบิ๊กบอสขวาโต้ และหมัดกันนะครับซ้ายขวาเพชรโคกโอ้จังหวะนี้ ออกหมัดขวาได้สวยนะครับสำหรับบิ๊กบอสเทศบาลกุดน้ำใส เพชรบ้านโคกยังคงสืบเท้าเข้าไป เพชรบ้านโคก พี่เลี้ยงบอกออกซ้ายเอาซ้ายเอานะครับ พยายามเริ่มที่จะมั่นใจแล้วนะครับสำหรับ น้องหนูทั้งสองมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นบิ๊กบอสแล้วก็เพชรบ้านโคกโอ้ออกสเต็ปลีลาแล้วนะครับตอนนี้ แต่ทีมงานนี่บอกนะครับขออีกสักแข้งสวยๆนะครับ โอ้โหนะครับเพชรบ้านโคกสืบเท้าเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ตากล้องมองเห็นเหมือนกันนะครับสำหรับบิ๊กบอส ซ้ายตัดมาลูกนี้หันขวาโอ้ยไปซ้ายและต้องยกสุดท้ายนะครับโอ้ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆนักมวยของเราทั้งสองคนด้วยนะครับโอ้สู้กันสนุกจริงๆนะครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของ